Birthday.
Happy birthday.
To you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อ้าวอีกแล้ว
อีกรอบวะอีกรอบ Happy birthday to you เอาอีกรอบเลย
เอาอีกแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เป่าเป่า
ตบมือตบมือตบมือ
เอาเป่าเลยเป่า
เอาตบมือหน่อย
เอาเป่าก่อนสิเป่าดิเอาเป่าอันไหนก่อน
เอาเป่าเป่าเลย
หัวใจ
เอาเป่าเลยเป่าเลยอ้าวมันไม่ดับสักที
เออเป่าสิ
เป่าเป่า
เป่าเป่าเอาให้ดับ
อ้าวดับแล้วอ้าวน้ำลาย
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
โอ้ยเอ้ยโอ้โห
เอายังเอายัง